สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบส MG ล้านนานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องแอป iSmart ใช้งานยังไงนะครับ และในส่วนของการลงทะเบียนทำแบบไหนนะครับ รับชมต่อไปได้เลยนะครับ หน้าตาของแอป iSmart นะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ MG iSmart จะดาวน์โหลดได้ iPhone ก็จะเป็น App Store นะครับ ส่วน Android จะเป็นในส่วนของ Play Store นะครับ สามารถค้นหาเป็น MG iSmart ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราดูที่ในส่วนของตัวลงทะเบียนนะครับ เราคลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนก่อนนะครับ จะเข้ามาในโหมดของการกรอกข้อมูลของลูกค้านะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับทาง MG เราจะลงในส่วนของเบอร์โทรลูกค้าให้นะครับ ที่ลูกค้าแจ้งก่อนรับรถนั่นเองครับว่าเป็นเบอร์ไหนนะครับ ลูกค้ามี True ID อยู่แล้ว สามารถลงทะเบียนเข้าไปใช้แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกรอกรหัสยืนยันหรือรหัสผ่านใหม่นะครับ หลังกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดลงทะเบียนเพื่อเข้าการใช้งานได้เลยนะครับ จะมี Messenger แจ้งเตือนเข้ามาว่ายินดีต้อนรับ MG iSmart นะครับ หลังจากลงทะเบียนล็อกอินผ่านหน้า MG iSmart เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเจอหน้าหลักของแอป iSmart เป็นตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ลำดับแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของการเช็คสถานะรถยนต์เราสามารถกดไปได้นะครับ มันจะเช็ค 0 ถึง 100% นะครับ เช็คระบบต่างๆของภายในรถนะครับ ประตูนะครับ สถานะประตูนะครับ ประตูหน้าประตูหลังเปิดปิดปกติหรือเปล่านะครับ สถานะ ยางรถยนต์นะครับ จะเป็น แจ้งเป็น PSI นะครับ ค่าของลมนะครับ สถานะกระจกนะครับ ว่าเปิดหรือปิดทำงานอยู่หรือไม่นะครับ สถานะสลูปปิด สถานะเครื่องยนต์ทำงานนะครับกุญแจนะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศนะครับ อุณหภูมิภายในและภายนอกนะครับ มีแบตเตอรี่ แล้วก็ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานปกติ ถุงลมนิรภัยทำงานปกติ ระดับน้ำมันปกตินะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถดูได้นะครับ แล้วนะครับ กด ปุ๊บนะครับ ส่วนที่2นะครับ ตรงนี้จะเป็นระยะทางรวมนะครับ รวมคือยังไงนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะรวมในส่วนของ ถังเชื้อเพลิงนี่คือน้ำมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นระยะทางจากแบตเตอรี่ที่เป็นตัวไฮบริดนะครับ ที่เราชาร์จไว้ชาร์จเต็มนะครับ วิ่งได้ 67 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เราเหลืออยู่ 77% นะครับ ก็จะวิ่งได้ 51 กิโลเมตรครับ รวมกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะวิ่งรวมเป็น 216 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของแสดงสถานะรถนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่ และเปิดไฟอยู่นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของค้นหารถยนต์นะครับ เราคลิกเข้าไปตรงที่นี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของแจ้งสถานะของทางเรานะครับ โทรศัพท์ผมถืออยู่ และตัวรถอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถกดที่ว่าคำว่าไป เพื่อให้นำทางไปหารถได้นะครับ กรณีคนในครอบครัวใช้รถนะครับ แล้วแอปพลิเคชันเราล็อกอินในมือถือของเรานะครับ เราสามารถตามหารถได้ หรือไปยังรถกดตรงนี้ได้ง่ายนะครับ หรือเสียงและไฟส่องสว่างเพื่อแจ้งเตือนเวลาเราไปจอดในห้างนะครับ เราหารถไม่เจอเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการสั่งล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะครับ ให้ลูกค้าเลื่อนไปอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสั่งล็อกรถนะครับ ใส่รหัสที่ลูกค้าตั้งไว้ในแต่ละคันนะครับของลูกค้าเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนทำงานเหมือนกับตัวปลดล็อกนะครับ เลื่อนไปเหมือนกันนะครับ จะสั่งในส่วนของสั่งสตาร์ทรถแล้วก็ทำความเย็นนะครับ ตัวนี้จะปรับอุณหภูมิแอร์ให้อัตโนมัตินะครับ สตาร์ท1ครั้งอยู่ได้10นาทีนะครับ 1วันสตาร์ทได้2ครั้งนะครับ ลูกค้าสามารถสตาร์ทได้หลายครั้งก็ต่อเมื่อลูกค้าเข้ามานั่งในรถและกดรีเซ็ตนะครับ ถึงสามารถสตาร์ทต่อครั้งที่3ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของหน้าต่างต่างๆของแอปพลิเคชันนะครับ นะครับ รีโมทควบคุมตัวนี้นะครับ ก็คือกลับไปหน้าหลักเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยครับ อันนี้การเดินทางนะครับ เราคลิกเข้าไปตัวนี้จะเป็นในส่วนของแผนที่นะครับ หรือ Navigator นะครับ ที่เชื่อมต่อกับทางหน้าจอ 10 นิ้วของเรานะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ขอบเขตอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตั้งระยะรัศมีนะครับ การออกจากพื้นที่ในส่วนของรถของเรานะครับ โดยที่เราไม่พึงประสงค์นะครับ เราสามารถตั้งออกไปว่าขับออกหรือขับเข้ามาในรัศมีที่เราตั้งนะครับ แคบสุดนะครับ อยู่ที่รัศมี 500 เมตรนะครับ นี่ครับ เราสามารถตั้งได้ กว้างสุดนะครับ อยู่ที่ 10 กิโลเมตรนะครับ ว่ารถขับออกไปหรือขับเข้ามาในระยะนี้ แอปพลิเคชันตัวนี้จะแจ้งเตือนผ่าน SMS นะครับ และแอปพลิเคชันตัวนี้จะแจ้งเตือนเข้าในตัวแอปของ iSmart เองนะครับ เราสามารถนะครับระบุได้เปิดปุ๊บเราเขียนไปเลยครับ เราต้องการยังไง รถเข้ามารถโดนขโมยอะไรเนี่ยครับ เราสามารถแจ้งได้เลย แล้วเราส่งไปทาง MG ของ Thailand ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะลงระบบไว้นะครับ ตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Passion Service นะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของนัดหมายบริการหรือการ service ต่างๆนะครับ การนัดหมายประวัติการบำรุงรักษาของลูกค้านะครับ ตัวนี้จะมีการนัดหมายเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ มันจะค้นหา MG ที่ใกล้ที่สุดให้นะครับ ตรงไหนใกล้ที่สุดลูกค้าสามารถกดไปหรือนัดหมายออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ Mobile Service นะครับ Mobile Service นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง กรณีลูกค้ามีปัญหาติดขัดรถดับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ รายการนัดหมายนะครับ ตรงนี้เราสามารถดูได้นะครับ เราไปศูนย์บริการกี่ครั้ง นัดหมายไปยังไงบ้างนะครับ ประวัติการเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ประวัติการบำรุงรักษานะครับ อันนี้ค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปต่อ 1 ครั้งนะครับ หรือรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราใช้จ่ายไปนะครับ โอเค เข้ามาเมนูหลักอีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตัวนี้คลิกเข้าไปนะครับ เป็นข้อมูลของฉันตรงนี้ เราสามารถตั้งในส่วนของชื่อเล่นนะครับ เบอร์โทรฉุกเฉินนะครับ หรือว่าวันเดือนปีเกิดของเราเพศของเรานะครับ เราสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการจัดการรถยนต์นี่คือเพิ่มข้อมูลหรือยี่ห้อรถ หรือเลขเครื่องเลขถังของเราเข้าไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นในส่วนของการใช้งานของแอป iSmart นะครับ หวังว่าคงจะเป็นความรู้และประโยชน์กับลูกค้าที่สนใจในส่วนของ MG นะครับ ครั้งหน้านะครับ ผมมีเกร็ดความรู้หรือสาระดีๆ มาฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเวส MG ล้านนาด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ